อ่ะถ้าคนหาช่วงนี้ดูหุ่นเหินดูเรียวเลยเหลือเกินเป็นไงคะ
อ๋อ ก็ละครปิดกล้องครับ ก็เลยได้มีโอกาสได้ออกกำลังกาย รวมกับช่วงที่โควิดนะครับ พอดีเราก็ได้ไปรวมตัวกันกับเพื่อนๆ พี่ๆ นักแสดงด้วยกันเนี่ยแหละครับ ไปฟิตร่างกายกันนิดหน่อยครับ
น้ำหนักลดลงไปเยอะไหมทุกคน
อ่าจริงๆไม่ลดนะครับ ถ้าตัวน้ำหนักอะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของแบบ
อืม
fat content ที่มันจะน้อยลง
เออ
คือเราแบบ lean ขึ้นอย่างเงี้ยครับ มันก็จะแบบทำให้น้ำหนักเหมือนเดิม
อ่ะอันนี้กล้ามเกิ้มอะไรก็มา
อะไร ก็มีมีบ้างครับประมาณหนึ่งไม่ได้ใหญ่มากครับ ให้ให้มันสมส่วน
เออต้องเตรียมตัวเพราะต้องมาถอดในละครเรื่องนี้ป่ะ
สมส่วน มีครับมีฉากที่แบบอ่าเซ็กซี่เบาๆ
อืม
อ่า
เบาๆเบาๆขนาดไหน
เบาๆครับ ต้องรอติดตามชมดูเองครับ แต่ว่าไม่แพ้ใน ไอ จี แน่นอน
ตอนนี้พอใจกับหุ่นของตัวเองหรือยังครับผม
อ่าพอใจนะครับก็คือพยายามจะดูแลตัวเองให้มากที่สุดก็คือออกกำลังกายให้มันสมส่วนให้มัน balance แต่ก็ไม่ได้แบบกดดันตัวเองว่าต้องมีเป้าหมายอะไรที่มันชัดต้องต้องควบคุมอย่างนั้นตลอดเวลา เพราะว่าพอเราใช้ชีวิตตามปกติก็ไม่กดดันตัวเองจนเกินไปอย่างเงี้ย
มีส่วนไหนที่แบบอยากจะเพิ่มหรืออยากจะลดขึ้นมาอีกไหม
อยากจะเพิ่มเหรอครับ จริงๆอยากได้ขาเพิ่ม
อืม
เพราะว่าอ่าขาเล็กกว่าสัดส่วนอะไรเงี้ยฮะอยากจะเพิ่มขา ครับ
มันยากไหมคะเพิ่มขา
ต้องมีเทรนเออ
ก็ squat ที่ใครผู้หญิงผู้หญิงหลายๆคนก็จะแบบเล่น squat ใช่ไหมฮะได้แบบได้ขาได้ก้นอะไรอย่างงี้มาด้วย ให้มันแบบ balance กับส่วนบน
อันนี้ต้องมีเทรนเนอร์ส่วนตัวไหม
มีครับ
เออ
ก็ใช้เทรนเนอร์ครับ
อืม
เพราะว่าเป็นเหมือน motivation ให้เราด้วย
อืม
บางทีแบบเหนื่อยๆทำงานอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้มีเทรนเนอร์ก็จะแบบ ขี้เกียจแต่พอมีเทรนเนอร์เขาจะโทรมากระตุ้นเราบอกเราแบบ เราทำไปแล้วสองเซตเขาแบบเอ้ยหยุดแล้วไม่ต้องพักแล้ว กลับมาเล่นได้แล้ว อย่างเงี้ยครับ
มีไปออกกำลังกายกับพี่ๆในช่อง
มีครับที่บ่อยๆก็จะมีพี่อ๋อม
เออ
เขากำลังเห่อฟิตเนส
เออ
ก็ชวนจังเลยทุกคนนะฮะกับอ๋อมกับพี่อ๋อมใช่ไหมฮะแล้วก็กับพอสก็จะโทรไปที่บ้านเขาก็ออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เมาท์มอยกันส่วนใหญ่ฮะหลังจากนั้น
ส่วนใหญ่มองกันเรื่องอะไร
ก็ผู้ชายอยู่ด้วยกันก็เรื่องนี้เรื่องอาหารเรื่องผู้หญิงบ้างสาวๆบ้าง
เรื่องสาวๆอ่า
ใช่เรื่องหัวใจของแต่ละคนเป็นอะไรยังไงกันบ้าง
ของเราอะค่ะเป็นยังไงเอ่ย
เออเออใช่ไหม
ครับ ยังโอเคอยู่ครับ ก็ cardio บ่อยฮะยังแข็งแรงอยู่
เอาจริง
หัวใจอะครับก็ ก็เรื่อยๆครับ มีกำลังใจในการทำงานแล้วก็ได้ support จากจากแฟนคลับบ้างอะไรอย่างนี้
ๆสีชมพูแล้ว
อ่าสีปกติอะครับไม่ได้ชมพูแดงอย่างเงี้ยมีเลือดปนๆหน่อยๆ
อืมยังไงมุกดาน่ะ
มุกดาก็เป็นน้องที่น่ารักครับ เราก็ยังสนิทกันอยู่เพราะว่าเคยเล่นละครด้วยกันนะครับละครเรื่องนางทิพย์ก็เป็นน้องที่ให้คำปรึกษาที่ดีน้องโตแบบความคิดนะครับ โตเกินผู้ใหญ่มากเหมือนกัน
แต่เวลาหลายคนบอกว่าเราสนิทกันเกินเพื่อนแล้วแหละ
เกินพี่น้อง
เออคุยกันมากกว่าเพื่อนแล้วแหละ
โอ้ ไม่หรอกครับก็สนิทกันเป็นเป็นพี่น้องกันครับผมแต่ปรึกษา
แสดงว่าเชียร์ไม่ขึ้นใช่ไหม ลุ้นขึ้นไหมคะ
เชียร์ไม่ขึ้น
ให้เป็นคู่จริงเลย
โอ้อันนี้ผมว่าให้เป็นเรื่องของเวลาดีกว่าครับเพราะต่างคนเราคุยกันว่าต่างคนต่างมีเป้าหมายในการทำงานในการใช้ชีวิต ที่ที่ต่างคนต่างมีเป้าหมายนะครับก็เราก็ตามความฝันของตัวเราน้องเขาก็มีความฝันของเขาผมก็มีความฝันของเราเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดส่วนอนาคตเนี่ยความสัมพันธ์จะเป็นยังไงก็ก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ดีกว่าครับ
อันนี้มันเป็นการตกลงในฐานะศึกษากันหรือเปล่าคะถึงแบบเออต่างคนต่างอันนี้แล้วมา
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันมันจะศึกคนเรารู้จักกันใช่ไหมความสัมพันธ์มันไม่ได้เป็นการศึกษาซะทีเดียวก็คือเรารู้จักกันเป็นพี่น้องกันอย่างเงี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่ที่เราไม่ได้ไปสร้างนิยามให้กับมันว่าต้องเป็นอะไรแล้วก็อ่าอะไรที่ทำได้อะไรทำไม่ได้ต้องศึกษากันอย่างเงี้ย
อันนี้เหมือนเราคุยกันไว้ก่อนใช่ไหม
ก็ คุยกันก็คุยคุยได้ก็รู้จัก
เออ
ก็มีอะไรก็ปรึกษากันได้ถ้าน้องเขามีปัญหาหลายๆเรื่องเขาก็จะถามเราอย่างถ้าผมมีเรื่องบางอย่างเรื่องการแสดงอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็เป็นครูที่ดีครับ
แต่เอาจริงๆเขาเป็นสเปคเราไหมคะตรงสเปคไหม
เออ
ก็ อ่าผมไม่มีสเปคแบบตายตัวอย่างนั้นนะครับคือชอบคนที่อยู่กับเราแล้วเราสบายใจถ้าในเรื่องของชีวิตคู่นะครับแล้วก็ผมว่าชีวิตคู่ของคนเรามันไม่ได้อยู่กันสั้นๆนะฮะคือมันเป็นเราก็อายุอย่างนี้สมมุติว่าเราอยู่กันอีกสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบปีเนี่ยก็ไม่อยากให้ให้เราใช้ช่วงเวลาสั้นๆในการกำหนดว่าคู่ชีวิตของเราต้องมีสเปคแบบไหนเป็นการที่อยู่ด้วยกันแล้วเราสบายใจมากกว่าครับ
อยู่กับมุกดาสบายเออ
แล้วอยู่กับมุกดาสบายใจไหมคะ
อ่า บางเรื่องสบายใจครับบางเรื่องก็ก็ช่วยน้องเขาแก้ปัญหาก็ ก็มีเหนื่อยบ้างอะไรบ้างครับผม
มันคือเรื่องอะไรคะที่แบบเหนื่อยที่
ที่เหนื่อยยังไงครับ
เพราะว่ามีคนมาตามจีบเขาหรือเปล่า
ก็น้องเขาฮอตนะใครๆก็ตามจีบเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
เออ
เออ
ล่าสุดรู้ไหมคะว่าเข้มก็เหมือนว่าจะมาส่งมาจีบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เห็นละครโซ่เวรีผมก็ดูเป็นแฟนคลับละครโซ่เวรีเหมือนกัน
อืม
น่ารักดีฮะแล้วก็ชื่นชมการแสดงของทั้งคู่
อืม
ครับผม
มุกดาได้มาบอกไหมคะ
เขามีเขามีมาคุยกับเราเออเขามาคุยกับเราบ้างไหม
ว่าเออเข้มมาจีบนะหรืออะไรเงี้ย
เอ้ยไม่ไม่มีบอกครับเรื่องเรื่องมาจีบเพราะว่าเป็นการตัดสินใจของเขาอยู่แล้ว
อือหือ
ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับเราว่าใครจะมาจีบเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ชีวิตคู่ก็บอกแล้วเป็นคู่ใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้าทุกอย่างมันลงตัวของเขาเราก็ยินดีกับความสุขก็คือถ้าเขามีความสุขเรามีความสุขในแบบของเรา ก็โอเค
ไม่ห่วงเขาเลยบ้างเลยเหรอตา
ไม่
อ๋อ
ไต้ฝุ่น
โอ้ก็อย่างที่บอกว่าสถานะเราไม่ได้เป็นอะไรกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีความหวงหรืออะไร
อืม ห่วงไหมอะพูดพูดไปแล้วน้องก็อ้าวสงสัยพี่ก็ผมไม่ได้คิดอะไรกับเราแล้วล่ะอะไรอย่างงี้
ไม่กลัวครับ
อ่า
เพราะว่าผมก็พูดในสิ่งที่มันเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็คงไม่ได้มีอะไรที่น้องเขาจะมาโกรธถ้าจะเขาคงไม่มาโกรธผมเพราะเรื่องนี้หรอก
อ่า เออเอาจริงๆเขาเราเราเราจีบเขาไหม
ไม่ได้ใช้คำว่าจีบครับ เพราะว่าน้องเขาก็น่ารักให้คำปรึกษาให้ความสบายใจ อ่าแล้วก็ เป็นเป็นเรื่องของเวลาดีกว่าฮะว่าจะจีบไม่จีบยังไง
แล้วกับเข้มนี่เรารู้จักเป็นงานส่วนตัวไหมคะ
รู้จักครับเคยทำงานร่วมกันเขาก็เป็นน้องในช่อง
อืม
แล้วก็รวมถึงมีเคยไปอีเวนต์อะไรด้วยกันครับหลายๆครั้ง
อย่างนี้จะไม่มีปัญหาใช่ไหมคะเหมือนแบบแย่งกันจีบอย่างเงี้ยเออ
เออ
อ่าคือด้วยประสบการณ์เราก็สอนนะ ปัญหาไม่มีอยู่แล้วว่าโตโตมาแล้วถ้ามีปัญหากับเรื่องเรื่องผู้หญิงอย่างเงี้ยผมว่ามันก็มันเลยวัยมาแล้วฮะ
อืม
มันถ้าถ้าอะไรที่มันใช่ก็คือใช่ อะไรที่ไม่ใช่ เราก็จะไม่ฝืนครับ
อืม
ใช่
วัยของเราพร้อมมีแฟนยัง
อ่าผมว่าก็ก็เปิดใจนะครับแต่ไม่ได้กำหนดกับตัวเองขนาดนั้น อ่าใช่ปีนี้เลขสามแล้วคือ ก็อยากมีชีวิตครอบครัวครับเพราะว่าเพื่อนก็เริ่มทยอยแต่งงานมีลูกอะไรกันแล้วแล้วก็ทำงานแล้วอย่างเงี้ยครับก็ความฝันเราเป็นมนุษย์หน้าที่ของเราคือสืบพันธุ์มนุษย์ต่อไป เราต้องมีลูกมีหลานแต่ว่าเป็นเรื่องของเวลาดีกว่าว่าเมื่อไหร่
แต่แต่คือขั้นแบบว่าเออตอนนี้คือถ้าเกิดเจอใครคบใครก็จริงจังแล้วล่ะไม่ได้แบบว่าเออคุยไปเล่นๆอะไรอย่างนี้ละ
ใช่ ใช่ก็อยากจริงจังแล้วครับเพราะว่าเลยเลยผมว่าหมดเรื่อง puppy love อะไรน่าจะผ่านจุดนั้นมาแล้วครับ
นอกเหนือจากมุกดายังมีสาวๆเข้ามาอีกไหมคะ
อ่าก็ เป็นเป็นแล้วแต่โอกาสครับเข้ามาแบบการทำงานได้เจอกันและความสัมพันธ์เนี่ยมันก็อาจจะเริ่มได้หลายรูปแบบเพราะฉะนั้นก็ ยังไม่มีความสัมพันธ์ที่ถึงขั้นเป็นแฟนแน่นอนแต่ว่าถามว่าความสัมพันธ์ที่มีผู้หญิงเข้ามา
ศึกษาดูใจอะไรอย่างงี้
ซื้อ รู้จักกันไม่ได้เรียกว่าศึกษาดูใจนะฮะรู้จักกันทำความรู้จักกันแล้วก็ถ้าวันหนึ่งทุกอย่างจังหวะเวลามันใช่ ก็ก็คิดว่าจะใช่เองครับ
มุกดาเป็นน้องที่สนิทที่สุดหรือเปล่าตอนนี้ หมายถึงผู้หญิง
น้องผู้หญิงที่สนิทที่สุดหรือเปล่า ก็ ใช่ฮะก็เป็นน้องที่สนิทที่สุดเพราะว่า เล่นละครกับเขานางทิพย์น่าจะประมาณ สามสี่ ปีแล้วก็รู้จักกันมาก็ยังติดต่อกันตลอดคือน้องเขาเป็นคนจริงใจ แล้วก็การที่จะหาคนที่จริงใจในวงการบันเทิงมันก็ ก็ไม่ได้ง่ายโดยเฉพาะเป็นเป็นแบบเพศตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าหลายๆครั้งถ้ามันไม่ลงตัวมันจะกลายเป็นดราม่าอะไรกันได้แต่ว่ากับมุกดาก็ยังไม่เจอนะครับน้องเขายังไม่เคยสร้างปัญหาดราม่าหรือให้ชีวิตแบบเราเศร้าเป็นโรคซึมเศร้าอะไรอย่างนั้นไม่มีครับ